นั่นน่ะ ทุกวันตรงตู้ สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้นะครับเป็นวันที่ วันหยุดนะครับจากร่องผักนะครับ ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมก็จะพาน้องๆนักฟุตบอลผมนะครับไปเตะฟุตบอลกระชับมิตรนะครับยังไซโยกทุกคนนะหลังจากที่เราเตรียมของและเตรียมขึ้นรถเสร็จแล้วทุกคนครับเราก็จะเดินทางไปที่ไซโยกนะครับเพื่อไปอุ่นเครื่องนะครับหรือว่ากระชับมิตรนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้นะการกระชับมิตรนักฟุตบอลของเรานั้นพัฒนาขึ้นระดับไหนทุกคนนะหรือว่าจะยังกระต้องกระแต้งเหมือนเดิมทุกคนนะนี่ครับตอนนี้ครับโหเริ่มเต็มเริ่มเต็มประจุแล้วครับทุกคนครับเริ่มเต็มประจุแล้วครับทุกคนครับโอเคครับไปขึ้นขึ้นขึ้นครับไป ตอนนี้ก็ถึงสนามแล้วครับทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับโอ้โหบรรยากาศ นั่งรถมา บรรยากาศเป็นไงบ้างครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวให้เตรียมอุปกรณ์ครับ เราจะได้มาแข่งที่สนามฟุตบอลตรงนี้นะครับทุกคนทุกคน นี่ครับสนามฟุตบอลเจ็ดคนนะครับอยู่ตอนนี้ผมมาถึงที่ไซโยกนะครับอ่าแป๊บแป๊บแป๊บฟาร์มนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับทุกคนอ่าแป๊บสิฟาร์มครับทุกคนอ่านี่ครับ หลังจากที่เราแข่งเสร็จทุกคนครับสอยมะม่วงเขากินกันครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับมะม่วงครับ
Oh no!
อ่า มะม่วงมะม่วง อ่าได้มะม่วงละ เดี๋ยวตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับมาการมาลงทีมวันนี้ครับเด็กๆเราก็ มีพัฒนาการขึ้นตามลำดับที่หน่อยครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับทุกคนนะครับเราก็กำลังเดินทางกลับไปที่ทองผาภูมิต่อทุกคนนะครับโอเคครับทุกคนไป สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นหลังจากกลับมาจากอุ่นเครื่องนะครับจากไทโยครับ มามาถึงทองผาภูมิเนี่ย ก็เห็นมีงานพอดีนะครับทุกคน ผมก็เลยจะพานักบอลผมเนี่ยนะ ไปเดินดูงานกันว่าในเนี้ยมันมีงานอะไรบ้างครับทุกคนนะ หลังจากอุ่นเครื่องมาพอดีครับทุกคน ก็คือน่าจะเป็นงานอะไรวะเนี่ย งานอะไรวะ อ่ะ งานก็ เรียกงานอะไรก็ได้ทุกคนนะ แต่ก็มีงานนะครับ เรียกงานอะไรได้ทุกคน มีชิงช้าสวรรค์ด้วยงานวัดด้วยคนบอกทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะว่าในเนี้ยมันมีบรรยากาศอะไรบ้างนะ มีหลายวันนะครับทุกคนอ๋อ งานส่งเสริมสินค้าสู่ภัยโควิดกระตุ้นเศรษฐกิจไทยทุกคนนะโอเคครับมาเที่ยวได้ครับ ยิบนี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ เราก็จะมาดูรองเท้าได้นะ นี่ครับรองเท้าครับทุกคนโอ้รองเท้าสวยๆนั่นเลยครับอ่าถ่ายไปครับทุกคน อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ดูก่อนได้ครับทุกคนนี่ครับ สิบบาทครับผม สิบบาทคงไม่ได้หรอกป้าครับตังค์ไม่มีมาครับวันนี้ ครับผมเฮ้ยสกรีนเสื้อก็มีครับทุกคนครับโอ้ยเสื้อไปอยู่ใน โอ้สวยมากครับทุกคน นี่ก็เป็นมีห้าสิบห้าสิบครับทุกคน โอ้สวยมากครับ มีสกรีนเสื้อด้วยครับทุกคน อ่านี่เราเจอเอ้ยเฮ้ยเจอสาวๆทุกคนดูดิครับนี่ครับ นี่ครับเรามาเป็นคู่ครับทุกคนทุกคนว่าถ้ามาเป็นคู่นี่มีโอกาสจะเสร็จไหมครับคืนนี้อาจจะจัดได้หลายดอกทุกคนผมว่าโดนแน่ๆครับทุกคน เป็นไงบ้างคุณครับแฟนคุณใช้ท่าอะไรบ้างครับที่คุณถามสัมผัส มีท่าสวิง ท่าสวิงกิ้งยังครับ ครับผม ตอนนี้เราก็เจอเจ้าของร้านแล้วครับทุกคนนี่ก็เคยเป็นเจ้าของที่จัดงานคนนี้นะครับทุกคนครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเป็นไงบ้างครับ คุณนี่ก็จัดจัดงานกี่วันครับ ผมขอสัมภาษณ์ครับวันนี้เป็นงานอะไรบ้างครับบอกเลยบอกเลยนี่ครับผมเจอเจ้าของครับนี่คือเจ้าของงานนะครับคนนี้ครับอ่าครับขอสัมภาษณ์ครับเป็นไงบ้างครับ
มาละมาละเลย
นี่งานนี้มีกี่วันครับทุกคน
ไม่รู้
ไอ้
ไม่รู้
ไอ้คนนี้เขาชื่ออะไรครับ
เชื่อผมเหรอ
ครับผม
เชื่อซ้อนไง
ชื่อสอนนะครับอ่าพี่สอนนะครับเป็นผู้ใหญ่ของอำเภอทองผาภูมิเรานะครับ
ครับ
ในงานนี้เคลียร์เขาได้นะครับถ้าจะสั่งของอะไรครับคนนี้นะครับทุกคนครับอ่านี่นะครับ โอเคครับทุกคน